ร้านค้าโมโคครับเพื่อนๆ เปิดให้บริการแล้วนะครับผมตอนรวมมิตร skin ฟินทุกกระบอกนะครับผมก็จะมีปืนหลักๆก็จะมี เอ็ม หกสิบ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม พี ห้า นะครับ ฟาร์มาส แล้วก็พาสมานะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนะครับ วิธีการสุ่มก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ แค่มีเพชรในการสุ่มนะ <laughs> มันเป็นกิจกรรมเสียตังค์นะครับผมนะ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมฮะก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะผมนะ เริ่มต้นสุ่มที่ เก้า เพชรนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ผมก็หมดตู้อีกแล้วครับคนดู คือแบบใครที่สุ่มได้แบบกดเก้าเพชรแล้วได้ปืนถาวรเลยเนี่ย โอ้โหโคตรโชคดีเลย เอาจริงๆผมละอิจฉามากๆเลย ผมกดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามหมดตู้ตลอดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรหมดตู้ตลอดนะครับ เพราะว่า เหมือน ไอ ดี ผมแบบเป็น ไอ ดี ที่โชคร้ายที่สุดในเกมแล้วล่ะบังคับคนดูแบบ อืม มีแบบสุ่มยังไงก็ได้สุดท้ายอะครับ คือแบบกดเก้าเพชรไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ออกแล้ว อันนี้ออกรองสุดท้ายนะเนี่ย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัว อีโว ครับ คือแบบ <gasps> เจ็บอีกแล้ว แต่ก็คุ้มอะเนาะ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆจากทาง Garena Free Fire มาบอกต่อเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่สายฟรีได้รับยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดตรงนี้นะครับ ผมมีชื่อกิจกรรมว่าล็อกอินครบ ห้า คว้าร่ม เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับผมเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับผมให้ครบ ห้า วันนะ ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ จะได้รับฟรีไปเลยนะครับผมเป็นเจ้าตัววางในเกาะโทเค็นนะครับ หรือว่าโทเค็นที่ไปวางในเกาะรอนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มโกรอยัลนะครับผมหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ล็อกอินครบ ห้า วันครับ ได้รับฟรีไปเลยครับร่มชูชีพ Heaven Guardian ครับเพื่อนๆครับ แจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมนี้ครับล็อกอินได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก พฤษภาคมครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมาครับผมเป็นกิจกรรมตะลุยแรงหมาป่าเดียวดายครับ สะสมจำนวนแมตช์การแข่งขันครบรับรางวัลฟรียกเซิร์ฟครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ เพียงแค่ลงเล่นในโหมดแรงหมาป่าเดียวดายครับ ตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับ รับฟรีไปเลยครับผม ตั๋วสุ่ม Diamond Royale แบบจำกัดเวลา ตั๋วสุ่มสกินปืนแบบจำกัดเวลา แล้วก็ตั๋วสุ่ม Evolution แบบจำกัดเวลาครับอย่างที่บอกไปแล้วครับผมในคลิปนี้ฮะพูดถึงอัปเดต สี่ หัวข้อที่น่าสนใจครับเพื่อนๆ เราเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกครับผมซ้ายมือแล้วกันเนาะ ซ้ายมือนะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับปืน skin นะครับปืนปืนใหม่นะครับปืน skin ใหม่นะฮะหรือว่า sniper rifle กระบอกใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Free Fire นะครับซึ่งเป็น skin ปืน sniper เอ็ม ยี่สิบสี่ ครับนะซึ่งปืนตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีโมเดลมาให้ดูแล้วนะครับโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ คล้ายๆกับคาไหมแต่ก็ไม่เชิงคานะเพราะว่ามันมีขาตั้งด้วยนะครับอืมแต่ว่าปืนคาไม่มีขาตั้งนะครับก็ต้องรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่าที่เซิร์ฟ Advance นะครับผมนะแล้วก็ใกล้ๆกันครับผมกับปืนนะก็จะเป็น โดรนแล้วก็มีอะไรเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สีฟ้าฟ้าบริเวณรอบๆโดรนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมคาดการณ์ว่าจะเป็นความสามารถของตัวละครใหม่นะครับผมเพื่อนๆนะก็คือแบบเป็นตัวละครใหม่แหละนะครับเป็นความสามารถของตัวละครใหม่นะฮะซึ่งตัวละครนี้ก็มีชื่อว่าอานิตานะครับเป็นความสามารถของตัวละครใหม่ของเธอนั่นเองนะครับก็คือแบบ เปิดเปิดโดรนนะฮะในรัศมีห้าเมตรอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็บอกตำแหน่งอะไรไม่สักนิดนึงแหละนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับใครอยากรู้ก็ย้อนไปดูคลิปอ่า อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะผมผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับก็ไม่อยากเจาะลึกมากนะครับเพราะว่าคลิปนี้เรามาสรุปให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ถัดมาจาก skill ครับผมนั่นก็คือคู่หูใหม่นั่นเองครับเพื่อนๆเป็นคู่หูใหม่ล่าสุดของ Free Fire เลยนะครับผมนะก็เขาบอกว่าชื่อมันมันเป็นตัวฉลามนะครับผมคู่หูนี้เป็นฉลามนะครับนี่นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับให้ดูกันคร่าวๆสำหรับคู่หูใหม่นะก็จะเป็นฉลามแล้วก็สุดท้ายครับขวามือ ขวามือเนี่ยไฮไลท์เลยนะฮะในคลิปนี้คือแบบ มีทั้ง skin ปืนเอ้ยมีทั้งปืนใหม่ตัวละครใหม่คู่หูใหม่ มาแน่นอนครับท่าทางปักธง clan นะครับซึ่งไอ้ขวามือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นท่าของปักธง clan นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะฮะเพื่อนๆเออก็มีทั้งตัวละครใหม่นะครับปืนใหม่คู่หูใหม่นะครับแล้วก็ ท่าปักธงนะครับซึ่งคิดว่าใน patch หน้าครับท่าปักธง clan น่าจะมาแน่นอนนะครับแต่ว่ามาในรูปแบบไหนเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้แล้วกันถ้าเกิดว่า เข้ามาเมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวแล้วก็มาแจ้งเพื่อนๆนะครับแล้วก็ไปฝาก follow ด้วยทุกช่องทางของ KTCGAMER มีจุดนะอ่ะที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นตู้ Evo นะครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นโมเดลนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆของตู้ Evo นะครับอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแค่เอาเข้ามาเซิร์ฟไทยนะฮะสำหรับใครอยากสุ่มก็มาลองสุ่มได้เก็บตังค์ไว้มารอสุ่มเลยนะครับสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะ แล้วก็อัปเดตต่อมาครับเป็นชุดในตำนานครับผมซึ่งชุดในตำนานก็มีหลุดออกมาเหมือนกันนะฮะมีหลุดออกมาอยู่สองสีก็คือสีแพลตินัมแล้วก็สี heroic นั่นเองครับแล้วก็ รูปภาพใน ห้องแต่งตัวนะครับ ชุดนี้นะครับผมจะใช้ชื่อว่า The Firestorm ครับซึ่งเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับเป็นชุดในตำนานที่สามารถอัปเดตได้ตามสี rank นะครับไม่ว่าจะเป็น rank Plat rank เอ่อ Heroic นะครับแล้วก็ rank Diamond rank เอ่อ Gold นะครับสามารถอัปเดตได้อัปเกรดอัปเกรดสีไม่ใช่อัปเดตนะฮะอ่ะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมผมจะรีบมาลงให้นะฮะแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นแผนที่ใหม่นะครับซึ่งแผนที่ตัวนี้ครับเขาใช้ชื่อว่าโคลิเซียมครับซึ่ง ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะ มีคนไปบอกมีคนหาข้อมูลมานะ ไปหาข้อมูลมาว่า อ่า ไอ map เนี้ย map ใหม่เนี่ย มันคล้ายๆกับ map นิคมร้างเว้ย ซึ่งมันคล้ายกันยังไงเหรอ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ซึ่ง map ตัวนี้เนี่ย ชื่อว่าโคลิเซียมใช่ไหม แล้วก็ไอ map ของโคลิสอ่าของนิคมร้างเนี่ย ถ้าเราเอียงแผนที่ดูดีๆครับ ไอ้เจ้าตัว map ใหม่กับ แผนที่นิคมร้างเนี่ย มันน่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับนะ ถ้าเกิดผมแบบเอียงเอียงดูอ่ะเพื่อนๆลองเข้าไปในเกมแบบ map นิคมร้างอ่ะเพื่อนๆก็ลองแคปรูปแล้วก็มาลองเอียงแผนที่ดูตามผมได้นะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งซ้ายมือก็คือแผนที่ map นิคมร้างนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นแผนที่ใหม่นะครับ ผมมีชื่อว่าโคลิเซียมนะ หรือเขาอาจจะทำกราฟิกให้มันสวยมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเป็น map ใหม่ที่กำลังจะเข้ามา หรือกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเร็วนี้ก็เป็นไปได้ นะฮะ ก็ต้องรอติดตามครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูดีๆครับทั้งถนนนะครับ แล้วก็ อะไรกัน ฝั่งประภาคารใช่ไหมซ้ายกับขวาเห็นไหมเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะซึ่งมีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างก็คือจะเป็น map ใหม่ที่เข้ามาเร็วๆนี้ใน patch หน้า หรืออาจจะมีการปรับกราฟิกให้สวยขึ้น อาจจะเป็น map นิคมร้างเวอร์ชั่นสองนะครับเอออันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่สองรูปแบบนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอติดตามนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตข่าวสารต่างๆของช่อง Free Fire นะครับผมก็กดติดตาม Subscribe Like Share ไว้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel หรือต้องช่องทาง TikTok นะครับผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ แล้วก็ฝาก Follow ทุกๆช่องทางทุกโซเชียลของ KTCGAMER ไม่จุดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ครับ YouTube KTCGAMER ไม่จุด TikTok KTCGAMER ไม่จุด แล้วก็ Facebook Fanpage KTCGAMER ไม่จุดครับฝาก Follow ไว้ด้วยทุกช่องทางของเราครับ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ